สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบวัตถุดิบหลักของนี้กันเลยนะครับ ไข่ไก่นะครับ และเดี๋ยวนี้ผมจะทำเมนูไข่ต้มดองซีอิ๊วสไตล์เกาหลีให้ดูนะครับ เป็นเมนูช่วยชีวิตเลยแหละ ยามสิ้นเดือน ลุย เครื่องในน้ำดองซีอิ๊วของผมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 อย่าง ก็จะมีงาคั่วนี่ 1 ช้อนโต๊ะ หัวหอมครึ่งลูก กระเทียม 1 หัว พริกแดง 3 เม็ดนะครับ แล้วก็ต้นหอมสัก 3 ต้น อันนี้เป็นส่วนผสมของไข่ดองประมาณ 8-10 ฟองนะ และสำหรับซีอิ๊วดองของผมนะ ผมจะใช้นี่คีโคแมน อันนี้เป็นแบบสูตร original ของเขานะครับ 1 ส่วน ผมจะใช้ประมาณ 150 ซีซีนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีไอ้คีโคแมนอันเนี้ยครับ ใช้เป็นซีอิ๊วธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน แต่ว่ากลิ่นมันจะไม่หอมเท่านะ ผสมกับน้ำเปล่า 1 ส่วน 150 ซีซีเหมือนกัน ก็น้ำตาลนะครับ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นี่ต้นหอมที่หั่นเอาไว้ใส่ลงไป หัวหอมครึ่งลูกที่หั่นเอาไว้ใส่ลงไป พริก 3 เม็ดนะครับ ใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้นะ แล้วก็กระเทียมนะครับ ประมาณหัวหนึ่ง งาคั่ว 1 ช้อนโต๊ะ และนี่เป็น optional นะครับ โคชูจัง ใครมีก็ใส่ได้นะครับ หรือว่าใครไม่อยากใส่เพิ่มก็ไม่ต้องใส่นะ มันไม่จำเป็น ผมชอบใส่นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ซอสมันมีความข้นขึ้น คนให้เข้ากัน ดูเครื่องดิ ต้องอร่อยสุดๆแน่ ต่อไปผมจะต้มไข่นะครับ ในหม้อมีน้ำที่เริ่มเดือดนะ ผมจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปหน่อย แล้วก็ค่อยๆหย่อนไข่ลงไปเลยนะครับ ผมจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ ในการต้มไข่เนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผิวมันจะแตกนะครับ แล้วก็จะใช้เวลาต้มทั้งหมดประมาณ 5 นาทีครึ่ง เอาไข่ใส่ลงไปในน้ำที่มีน้ำแข็งนะ ผมจะช็อกไข่หน่อยนะครับ ไม่ให้มันสุกเกินไป ต้องแกะอย่างเบามือนะ ระวังหน่อยนะ เพราะไข่มันยังไม่แข็งนะครับ พูดล่ะ ดูความนิ่มของไข่เนี่ย ข้างในยังเป็นยางมะตูมอยู่นะครับ แต่แกะยากหน่อยนะ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ต้องค่อยๆเบามือนะ แบบนี้แหละ ที่ผมต้องการ เทน้ำซีอิ๊วใส่ภาชนะเลย แล้วก็ไข่ต้มนะครับที่เราปอกเอาไว้ ก็มันจะมีแบบคุๆขะๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าไข่ต้มแบบ ยางมะตูมแบบเนี้ยครับ มันปอกยาก แล้วก็ใส่ลงไปเลย ปิดฝา ดองไว้ในตู้เย็นนะครับขั้นต่ำคือ1วันนะแต่ว่าอร่อยที่สุดอะ 2-3 วันนะครับ ไข่ต้มดองซีอิ๊วนะครับเมนูช่วยชีวิตช่วงสิ้นเดือน
กินแล้วครับ กินกับข้าวสวย อย่างข้าวญี่ปุ่นนะ เหนียวเหนียว ผมบอกเลยนะ ไข่หนึ่งฟอง กินกับข้าวได้ทั้งชามอ่ะ อิ่มเลย รสดีมากเลยนะ เดี๋ยว ดูยางมะตูมนี่ยังเยิ้มๆอยู่เลย โอเคแล้วผมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับอย่าลืมไปลองดองดูนะอร่อยจริงเดี๋ยวหาว่าโม้ บ๊ายบาย